บสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ยินดีต้อนรับสู่เกม จี ที เอ SAN มือถือนะครับผมนี่ครับผมเห็นไหม เพิ่งโหลดมานี่ เมื่อวานเอง มานี่ผมมาโหลดเสร็จก็สักยันเห็นไหม นี่ เดี๋ยวเราไปขับรถดู วันนี้เราไปเที่ยวร้าน กินอะไรพิซซ่าพวกเนี้ย ไป แต่เราไม่มีตังค์ ทำไงดีวะ ไม่มีตังค์แล้วทำไงดีวะ ก็ขับรถไปงั้นแหละเออ วะ นี่เลย ขอทักทายแก๊งก่อน ทักทายแก๊งก่อนนี่คือแก๊งผมนะ แก๊งเขียว
Hey, I know you somewhere, homeboy.
ใช่ไหมวะต่อย ดิ
I ain't backing down.
ใช่แก๊งเราถ้าเราต่อยมันจะวิ่งหนี นี่ผม เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อน แป๊บหนึ่งครับ ดูก่อน เดี๋ยวเรามาดูว่าเรา ร้านไหนดี อืม ไปฆ่าคนดีกว่า ตานี้ไปฆ่าคนร้านพิซซ่า ประมาณร้านเนี้ยนี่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  โอเคมาจุดครับ เบิร์นยางก่อน เบิร์นยางก่อนนะ เบิร์นยางเบิร์นยางไปเลยอืม ไปหาพิซซ่ากินแล้ว ขับไปหาพิซซ่า โอ้ เลยครับผมเลยเลยไป ดูเส้นทางแล้ว โอ้ชนชน เชี่ยว วันนี้ เดี๋ยวขอเดินไป นั่นไงร้านอยู่ด้านหน้า มันเป็นร้านอะไรวะตรงนี้ มันเป็นร้านอะไรวะอ๋อร้านตัดผม ผมก็เพิ่งตัดมาเห็นไหม เพิ่งตัดผมเมื่อกี้เอง ออกออกออก ไปร้านดีกว่าร้านสักยันต์ นี่มันร้านสักยันต์ ฆ่าคนดีกว่า ร้านสักยันต์นี่แหละเราฆ่าคนเลยผมฆ่าเลยนี่แน่นี่แน่ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันนะผม ฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยครับผม มันตายละ ไม่มีตังค์ให้เลยว่ะอุ้ย โอ้ โหรถโคตรแรงเลย นี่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  ดูแกง ป้าบหนึ่งทีวิ่งหนีเลยโอ้โหปืนปืนโอ้โหปืน โอ้โหมึงเล่นอะไรมึงเนี่ย บิ๊กซิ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 ก โอ้เล่นของใหญ่เลยนะเราอ่ะ โอ้ตำรวจด้วยว่ะ ไปแล้วจ้า ไปละไปละ ชนแล้วผม โอ้โห ไม่มีปืนเฉยเลยว่ะ เจอเหยื่อว่ะ fuck you ใส่เดี๋ยวผม fuck you ใส่แล้วผมวิ่งเลย
Where you from, fool?
fuck you ใส่เลย
Gang banging ain't cool, homie.
กด fuck you มาดิ ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า เอามันไม่ไล่วะ ปกติมันจะไล่นะ ชน ไม่หลีกทางเลยว่ะเฮ้ย บ้านใครวะ มันเป็นบ้านใครวะ มันเข้าไม่ได้นี่ ไป ไปต่อกัน ไปที่ไหนดี เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ไม่รู้มันคืออะไรแน่ๆเนี่ย เข้าไปดูเขียว เหมือนในคอมทุกอย่างเลยอ่ะมันเป็นเกม พี ซี ในคอมอ่ะเหมือนเลยเหมือนในคอมเลย ปิดทางไว้นี่ เอาทางตันเหรอ เอาไปทางนี้เหรอ ได้เลย เป็นยังวะ เป็นง่าย โอเคครับผมตรงนี้ นี่ไปทางนี้ มันจะมีทางอยู่ทางเล็กๆอ่ะ ทางนี้ มันเป็นร้านอะไรวะ มันคืออะไรวะเพื่อนโอ้ประตูพังอะไร มันคืออะไรวะ อ๋อ ร้านขายเนี่ย ของกิน เดี๋ยวถ้าผมอยากกินใช่ไหมผมต้องมาอย่างนี้อ้าว เฮ้ยมันเข้าไม่ได้วะ อ๋อตรงนี้เข้าได้
Come on, fight then.
ปล้นเลยผมปล้นเลย ต่อยมันเลยผมต่อยมันต่อยมันต่อยมัน ฆ่าไปทีละคนนะผมคน นี้ต่อ
You wanna get slept, bitch?
เอาเลย ตีมันต่อยมันต่อยมันต่อยมัน ประมาณ นี้ครับผม
Come on, show me what you got.
เหยียบเท้า มัน
Got some sort.
โป่งต่อยมันต่อยมันเลย นี่แน
Trying to get laid out?
่ อยากมีมีดมากเลยแบบมีมีดอะ มีมีดแทงเดียวเลือดไหลเลย นี่แน่
Take it easy on yourself and run away.
นี่นี่ นี่ ประมาณนี้ มันตายแล้ว
Fuck you, punk ass bitch.
กด fuck you ไม่มีตังค์เลยว่ะ หรือว่าเราไปขับแท็กซี่ดีกว่าเดี๋ยวไปขโมยแท็กซี่ก่อน น่าจะมีแต่นี้แท็กซี่อ่ะ ไปหาแท็กซี่ก่อน ประตูพัง ทีนี้มีแท็กซี่เปล่า โอ้ตำรวจจะชนต้นไม้นี่กู โอ้โห ไปสิโอ้โหตำรวจเหี้ย ไม่สนละต่างไปเลย หาแท็กซี่ก่อน อันแน่ผมมีอะไรบางอย่างว่ะ แป๊บนึงครับ ผมเห็นอะไรบางอย่าง ดูแก๊งโอ้โห อุ้ย อุ้ยน่าสนใจว่ะเฮ้ย
Dance, just like Zap Roger Troutman is a G.
คืออะไรวะ อ๋อเทรลเลอร์ ไม่มีรถอ่ะ ถ้ามีรถพอจะได้ขับอยู่ ไม่มีอะไรเลย ไปดีกว่า ไปเลยเว้ย วู้ วู้ตำรวจตำอ๋อไม่ใช่ ตำรวจตำรวจ โอ้ตำรวจชนเสา ไม่มีเลยตำรวจ เดี๋ยวเรา ไปบ้าน กลับไปที่บ้าน เราหาแท็กซี่ไม่เจอว่ะ ขอปิดเสียงนะผมไม่ได้ยินเสียงพูดเลยแต่เราเปิดเสียง กลับไปบ้านดีกว่า เอาพ้นพ้นพ้น บ้านอยู่ตรงนี้ เห็นไหมถ้าใครแบบหาบ้านไม่เจอนี่ทางซอยนี้ ซอยนี้เลยครับผมนี่ซอยนี้นี่ผมบ้านของซีเจ เราก็เจอแบบพวกคนแถวนี้มันเดินอยู่ พอจะมีตังค์ไหมวะเดี๋ยวลองข้ามก่อน มีตังค์เปล่าโอ้โห พวกมึงจนกันจังวะ เฮียตังค์ไม่มีเลยว่ะ ผู้หญิงคนเนี้ย บอกว่ามึงมีปืนนะไอ้สัสมาดิ มาดิเฮ้ยมีตังค์มีตังค์ เท่าไหร่วะสิบเก้าบาทจะกินอิ่มไหมเนี่ย คนนี้ล่ะ อ๋อแก๊งของผม มันเป็นแก๊งของเรามันเป็นแก๊งของเรา โอ้โหมันไม่กล้าว่ะ ไป ขี่จักรยาน เป็นคนปกติดีกว่า เดี๋ยวนะคนแป๊บนึง เขารู้สึกว่าเหมือนอ่าซีเจมันอ้วนไหมวะ เดี๋ยวออกกำลังกายดีกว่า เดี๋ยว ที่ออกกำลังกายอยู่ตรงไหนวะ
หาฟิตเนสเลยผม ชอบฟิตเนส
ที่ออกกำลังกายอยู่ตรงไหนวะ จำไม่ได้วะอันนี้ป่ะเนี่ย ลองไปดูนะ ลองไปดูก่อนน่าจะแถวนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวแถวนี้แหละ เฮ้ยใช่ตรงนี้แหละแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นร้านของมันไหม ไปดู ร้านออกกำลังกาย จำไม่ได้ อ๋อนี่ร้านเมื่อกี้ที่เรามา ตรงนี้เป็นร้านอะไรวะ ดูดิ ตรงนี้เป็นร้านอะไรนี่คุณ อ๋อพิซซ่าเนี่ยอ๋อเราเข้ามาแล้ว ไม่เอา จะไปออกกำลังกาย ตรงนี้ป่ะ ตรงนี้ ใช่เลยนั่นเป็นร้านตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ครับ
เอาลืมเอาจักรยานมา
มามาครับ
ทุกคนลืมเอาจักรยานมาวะ
ก่อนที่จะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะครับ
ไม่ใช่มันร้านตัดผม
ครับตามด้วยที่
ร้านตัดผมเหรอร้านตัดผมเหรอฮะ
สองห้าใช่ไหม
ร้านตัดผมเหรออยู่ตรงไหนหื
เลขที่สอง
อยู่ตรงไหน
เปิดกล้อง
ร้านอยู่ตรงไหน
ด่วนด่วนด่วนเร็ว หมดเวลาแล้ว
อยู่ตรงไหนวะ
ไม่อยู่นะเลขที่สองไม่อยู่นะครับ
อยู่ตรงไหนวะ
เลขที่สามเลขที่สองไม่อยู่ลบ
หาไม่เจอว่ะเฮ้ย
ครับ
ฟุตเนสตรงไหนวะ
เลขที่สองอยู่ไหม เลขที่สองอยู่ไหม
ที่นี่เปล่าเดี๋ยวดิ ร้านตรงนี้คือร้านอะไร
ไม่เดินที่สำเร็จ
เอาใหม่ครับผม
เลขที่สองอยู่ไหมครับ
จักรยานกูไปไหนวะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นักเรียนมีนะลบ
กว่า
เลขที่สามอยู่ไหม
แก๊งกับผมโป้งชนไปเลย
โอเคครับเลขที่สามนะขอเปิดเปิดกล้องครับ ขอดูงานหน่อยครับ
มันเป็นแก๊งของซีเจ เอาฟักยูเหรอ
นะครับอยู่นะครับโอเค
ใช่ไหมวะฟักยูเปล่า
ต่อไปเลขที่สี่ครับ
อยู่ครับ เปิด
ขอดูงานครับ
เฮ้ย รางรถไฟ
โอเคครับบวกคะแนนครับ เลขที่ห้าครับ
แป๊บนึงเอา โอ้ชน
ดูงานครับดูงาน
หัวแตกเลย หัวโล้นๆอยู่
โอเคครับ เลขที่หกครับ
จอดตรงนี้แหละ
อยู่ครับ ดูงานครับ โอเคครับ
น่าจะเป็นร้านนี้ไหม
เลขที่
ไม่แน่ใจว่ะเฮ้ย
เก้าครับ โอเคครับ เลข
โอ้
สิบสี่ครับ
โหมันเป็นร้านสักยันต์ อยู่ตรงไหนวะนี่
สิบสี่ครับอยู่ไหม
จำผมจำตราไม่ได้เลย
ไม่อยู่ลบครับ
เดินเฉยๆก็ได้ โอ้ตำรวจ โอ้ดูแก๊งนี้ดิ เดี๋ยวจักรยานไปป่วนมัน จักรยานจักรยานไปป่วนมัน จักรยานไปป่วนมัน นี่จักรยานอยู่นี่ ป่วนมัน ป่วนมันเลยป่วนมันเลยป่วนมันเลยนี่ ชนเราแก๊งม่วง ขับหนีครับเลยครับขับหนี
ห้องคุณจะเก่งนะ
แกะกินเกี้ยว โอเคครับผมไปต่อเลย อ้าวทางตันเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลับบ้านดีกว่า กลับบ้านสิเจม ทางนี้ของบ้าน บ้านไปทางนี้ จุกโลนี่จุกโลจุกโล จุกโลนี่ กลับบ้านสิเจ ไปทางลัดเลย อืม ฟู่ เหมือนเซิร์ฟสเก็ตเลยว่ะ ตรงไหนวะ เอา อ๋อน่าจะเป็นซอยใหญ่ตรงนี้ โอเคเจอละ กลับบ้านดีกว่า เจอละเจอละ อุ้ยตำรวจ ชนไม่ได้เลยนะติดดาวทันทีเลยชนไหน ที่ชนเรานี่แม่งไม่เห็นเป็นไรเลย เจเจอละบ้านจีเจ ยืมจักรยานใครมาวะ เอาไป นี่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 เอามันไม่ปังว่ะ ต่อยน้ำต่อยน้ำ เอารถไปจอดในบ้าน รถจอดในบ้านเรา จอดในบ้านจอดในบ้านจอดในบ้าน จื๊บ เป๊กเฮ้ย มีอะไรทำแล้ววะ แป๊บนึงแป๊บนึงมีอะไรทำแล้ววะ แป๊บนึงแป๊บนึง มันไม่ขึ้นว่ะ เจ๊สาวขึ้นรถ ตัว
มีจิกดาว
โอ้สาวไม่ขึ้นว่ะ
อ่าโอเคครับ
มันไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ เฮ้ยอืมเมาเหล้าเหรอ
Jack Swing.
ตายเลยเหรอ มึงเป็นใครมึงเป็นใคร ไม่เช่าบ้านแถวนี้เหรอ เช่าบ้านแถวนี้เหรอ ตายหมดอะบอกเลย ตัวนี้ตัวสุดท้ายต่อยมันต่อยมันไม่แน่ โอ้จนที่ไปไม่มีตังค์เลยวะ
ต่อไปนี้จะเอาแบบนี้
อือหืองบมาวันไม่กูกลับเหรอ
นี่ครับผม
พูดมาพูดเราวันมาหรอครับมะเกิน
นี่ ดูครับผม นี่แก๊งเราแก๊งเราถ่าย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 เจ๊ ฮ่า โคตรเฟี้ยวอ่ะดูดิ เอาใหม่เอาใหม่ถ่ายอีกถ่ายอีกถ่ายอีก ปุ๊บ ถ่ายจักรยานเราดีกว่า แชะ โอ้โห โอเคผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนกดไลค์กดแชร์ด้วยผม สวัสดีครับ